ดูดวงคนเกิดปีมะเส็ง ชะตาดุแรงรวยเป็นเศรษฐี โชคชะตาของท่านตกตำแหน่งอะไร ตกตำแหน่งความรัก ความรักของคุณที่มอบให้กับใครบางคน จะได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมาย สายสัมพันธ์พิเศษ สายแห่งความประสบความสำเร็จ จะเกิดขึ้นในโชคชะตา ท่านจะมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังมุ่งตรงไปข้างหน้า จะได้ค้นพบได้พบได้เจอกับการแปรเปลี่ยนแปรผัน จะมีข่าวดีบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ดวงของท่านดุจริงแรงจริง จะทำให้ท่านตกตำแหน่งบุญ ตกตำแหน่งบุญก็เป็นเศรษฐีเงินล้าน อำนาจบารมีวาสนา แต่ต้องเดินทางออกไปค้นพบ งูใหญ่เข้ามาสนับสนุน ปีมะเส็งเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ เอาจริงเอาจังประสบความสำเร็จ ท่านจะได้ค้นพบได้เจอ แต่ต้องจิตใจห้าวหาญ กล้าที่จะได้เจออะไรบางอย่าง ก็คือการออกเดินทางไปค้นพบ โชคชะตาอาจจะมีความกังวลอยู่บ้าง แต่ก็จะผ่านพ้นเป็นไปได้ด้วยดี เงินทองจะไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ เป็นเศรษฐีเงินล้าน ครอบครัวจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ทำมาค้าขึ้น มีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดด โชคใหญ่เกิดขึ้นในดวงชะตา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เข้ามาสนับสนุนค้ำชู จนทำให้ท่าน ดวงดุ แรง รวย เป็นเศรษฐีเงินล้าน การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นในปีนี้จะมีข่าวดี ท่านจะได้เริ่มอาชีพใหม่ จะมีการฟ้อนรำมีการยินดีพอใจและได้ตัดสินใจอย่างเด็ดขาด เพราะฉะนั้นเลือกทางให้ถูกครับ ขอให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับ